เอาแม่ลูกไก่ ไม่กล้าเข้าไปอ่ะ ลูกไก่มันน่ารักมาก มันเป็นลูกเจี๊ยบน้อย อ้าวมีคนไล่มา ไม่เห็นลูกมันเลย ลูกไม่เห็นนะ นั่นไงมันหนีกันหมดแล้วนี่
กี่ตัวหกตัวไหม
นับไม่ถูกเลย ไหนวะไหนวะนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ เห็นยังเห็นยังโอ้โหลูกตัวเล็กนิดเดียว ต้องเข้าล้วงทะลุถึงลำไส้ เห็นปะลูกมันตัวเล็กกระติดเดียวเอง โอเคไม่กวนแล้ว แค่บอกว่า นี่น่ารักมา เข้าบ้านกันลูกๆ โอเคครับแม่ผมเข้าบ้านละ น่ารักไหม บอกว่าน่ารักนะ โอเค นี่ฮะเห็นไหมฮะว่ามันจะเป็นลูกไก่เนาะ นี่หาลูกไก่ลูกไก่ลูกไก่ขอโทษนะลูกดูหน่อยดูหน่อย ให้คุณผู้ชมเขาดูหน่อย โอ้โหมันบังลูกมันหมดเลยนะเนี่ย นี่ไง โอ้ออกไปได้ด้วย เนี่ยออกจากไอ้ตรงช่องนี้ได้เลย